สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปตาม request เนาะก็คือ มีคนดูขอให้ผมสอนลงด่าน หรือว่าสอนฟาร์มแต่ไอตัวเนี้ย The Fate เอาเป็นว่าด่าน Horizon แล้วกัน ด่าน Horizon EX นะครับผม ซึ่งก็ที่จริงจะเป็น Horizon ธรรมดาก็ได้หรือ EX ก็ได้ถ้าเกิดจะฟาร์มปลาดาวเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดมีทีมก็แนะนำว่าฟาร์ม EX ไปเลยนะครับผมมันจะได้แบบประหยัดเวลาแล้วก็อันนี้เนาะแต่ที่จริง ถ้าใครที่มีหินลุงเยอะๆไป craft เอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าการลงด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึงตรงไอตัว buff ด่านนะผมก็คือ buff ด่านเนี่ยมันจะเป็น <coughs> unit ที่ไม่มีตัว tag ไอตัวของไอ Spiritual Sensitive เนี่ยจะโดนลบ damage ลง20ขออภัยผมจะโดนลด damage ลง 50%นะครับมันเหมือนเป็นเกมบังคับว่าต้องใช้ตัวละครที่มีตัวของ passive ไอ Spiritual Sensitive เนี่ยถึงจะแบบได้รับ damage ปกติปกตินะไม่งั้นจะโดนลด damage ลง 50%นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหนักนะฮะตรงนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำการแบบเรียกว่าอะไรอะตัดทีมยุ่งยากนิดหน่อยนะครับผมโดยที่ทีมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่น่าจะไม่รู้ว่าจบไวที่สุดไหมแต่ว่าก็ จบไวเป็นอันดับต้นๆแล้วกันเพราะว่ามันมีทีมที่จบไวกว่านี้ก็คือเป็นทีมของจินโมริคู่กับมากินะครับผมมากิก็คือตัวละครตัวนี้นะฮะนี่ใช้เหรียญแลกได้แต่ผมไม่แนะนำให้แลกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นอย่างเงี้ยแล้วมีเหรียญตัวของ part แค่อันเดียวแนะนำว่าไปแลกตัวของจินโมริจะดีกว่านะครับผมก็เลยจะแนะนำเป็นทีมที่พอจะหาได้ในตอนนี้แบบง่ายๆนะก็คือทีมของจินโมริคู่กับโบลี่นะครับผมในด่านนี้เนาะทั้งสองตัวนี้มันจะไม่ใช่ตัวของไอโรยนะไอ tag spirit นะครับผมก็จะโดนลด damage ไป 50% เนาะแต่ก็ไม่มีปัญหานะผมเพราะว่า buff ของจินโมริมันบวกมาอีก 115% พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาโดนหักไป 50% มันก็จะกลายเป็นว่าได้รับ buff มาแค่ประมาณ 60% นะครับผม 65% ก็จะไม่มีปัญหาเนาะถึงจะน้อยไปหน่อยจบช้านิดนึงแต่ก็ไวอยู่นะครับผมไปไม่ให้เสียเวลานะครับผมไปเลยนะครับ Create Warp เอาไม่ใช่ขออภัยครับผมต้องไป Warp แล้วก็ Secret Dimension The Fascinating ลิ้นพันนะผมHorizon EX นะครับผม <coughs> นี่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีของอะไรแล้วนะก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะฮะ ก็ skip skip ไปเลยนะครับผมใครที่มีคุณมากิคู่กับจินโมริก็ใช้เป็นคุณมากิคู่จินโมริได้เลยนะครับผมมันก็จะไวกว่าเนาะเล่นง่ายกว่าเล่นง่ายเหมือนกันไม่มีคำว่าเล่นง่ายกว่าเล่นง่ายเหมือนกันแต่ว่าจะไวกว่านะครับผมโอเคในทีมนี้เนี่ยให้เราวางตัวของโบลี่ไปเลยนะครับผมตรงนี้นะประมาณนี้ให้มันคุมไอ้ข้างหน้านะครับผมแล้วก็วางตัวของเดนจิไปเลยนะครับทั้ง3ตัวเลยนะ แบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กด Ready ได้เลยฮะรอวางไอดอลนะผมแบบนี้แล้วก็กด auto buff ได้เลยครับผมทีนี้ก็มาอัพเดนจิให้ตามทั้ง3ตัวเลยนะฮะ นี่ต้องขออภัยที่จะมีเสียงกระแอมบ่อยนะครับผมเพราะว่าผมยังแบบไม่หายจากไข้เนาะ <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนี่นะฮะ เราก็อัพเดนจิให้ตันทั้ง3ตัวเลยนะครับผม แบบนี้นะ อัพไปเลยนะครับแบบนี้แล้วจากนั้นเนี่ยก็มาอัพไอดอลนะครับผมให้เป็นอัพเกรด5นะฮะ อย่าลืมซื้ออาหารไว้ด้วยนะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาอัพเดนจิขออภัยผมอัพโบลี่นะฮะให้เป็นอัพเกรด3แบบนี้นะครับผมแล้วก็กลับมาอัพไอดอลต่อให้ตันเลยนะฮะ ง่ายแล้วผมไม่มีอะไรยากเนาะอย่าลืมซื้ออาหารทิ้งไว้ด้วยนะครับผมซื้อทีละ10ละ10ไปก่อนก็ได้นะ นี่ครับผมแล้วก็อัพไปแบบนี้ พออัพไอดอลเต็มก็ให้เราวางตัวของคิโยทากะไปได้เลยนะครับแล้วก็อัพให้ตันเลยนะ ตัวนี้ก็คอยให้อาหารด้วยนะครับผม นี่แบบนี้อัพไปเลยแบบนี้นะฮะ <coughs> อัพไปได้เลยนะครับผม let's go let's go แบบนี้นะฮะโอเคจากนั้นก็ให้วางตัวของพีมนะครับ เพื่อที่จะล้าง stun แล้วก็ heal บ้านเนาะเพราะว่าบอสในตัวด่านนี้เนี่ยบอสตีบ้านนะครับผมแนะนำว่าให้พกตัว heal บ้านมาด้วยนะครับ โอเคพอเราอัพพีมเสร็จปุ๊บตันเสร็จปุ๊บคิวอากาศตันไอดอลตันแล้วก็มาเริ่มอัพจินโมริได้เลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมจะอัพจินโมริให้ตันก่อนตัวโบลี่นะ เพราะว่าโบลี่มันมี life ATK ทุก wave อยู่แล้วจาก passive ของมันเองนะครับผมตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบไปอัพก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะอัพจินโมริก่อนนะฮะ <coughs> รอสังเกต buff ลดเงินจากคิวทากะด้วยนะครับผมไม่งั้นเราจะเปลืองเงินมากๆเลยนะ นี่ผมอัพไปแบบนี้เห็นไหม <coughs> นี่ก็รอผมรอชิวๆนะฮะ ปึ้ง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 81,000ที่ตัวของมากิมันไวกว่าตัวของโบลี่เพราะว่ามากิมันเป็นตัวของไอสปิริตนะครับผมคือมันตรง tag กับด่านพอดีเลยทำให้แบบไม่โดนลด damage แต่ว่าโบลี่มันโดนลด damage แต่ก็ไม่แน่รอบนี้อาจจะไวกว่าก็ได้ <coughs> ก็ลองดูนะครับผม บางทีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ <laughs> ว่ารอบแรกตอนที่ผมทดสอบโบลี่ผมอาจจะแบบเล่นผิดก็ได้เดี๋ยวตอนนี้พอมาลองเล่นใหม่ผมอาจจะลองปรับให้โบลี่มันตีบอสไปด้วยเลยแบบนี้อาจจะจบไวก็ได้นะครับผม <coughs> ตื้อตื้อตื้อ ก็รอฮะ อัพโบลี่เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะตรงนี้ <coughs> ถ้าเราอัพจิมโมริตันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาอัพโบลี่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินนะฮะ นี่โอเคเรียบร้อยครับผมทีนี้ผมจะปรับให้โบลี่มันตีเป็น strongest นะครับแล้วก็ปรับจิมโมริเป็นตี strongest เหมือนกันนะครับผม ไม่ต้องกลัวเรื่องมอนหลุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมอนบอสว่าบอสมันอยู่แถวข้างหลังเนี่ยแล้วมอนวิ่งมาข้างหลังอะวงของจิมโมริมันจะตบทั้งมอนทั้งบอสเลยนะครับผมมันจะวงกว้างมากๆเห็นไหม ตรงนี้ผมไม่ต้องเป็นห่วงนะ <coughs> โบลี่ก็เหมือนกันพอๆกันนะผมเห็นไหม ก็จะสบายๆเลย แบบนี้นะฮะ โอเคทีนี้ก็รอผม ไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ก็สบายๆนะ ใครไม่มีจินโมริเลย ก็ แนะนำยากแฮะเพราะว่าจินโมริค่อนข้างเคลียร์บอสด่านนี้ไว้ผมถ้าเกิดสมมติว่าในด่านนี้เนี่ยบอสมันจะมีตัว skill แยกร่างเหมือนคุรุมิครับผมเวลามันเลือดลดลงไปจนตุยรอบแรกแล้วเนี่ยมันจะแยกร่างออกมาเป็น9ร่างฮะซึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์บอสทั้ง9ไม่ทันเนี่ยมันจะลุมตีบ้านเราแตกเลยนะครับผม ก็เลยจะเป็นห่วงนิดนึงว่าถ้าเกิดไม่มีจินโมริเนี่ย คิดไม่ค่อยออกนะผมว่าจะเอาตัวอะไรมาทำ damage ให้มันเคลียร์บอสไวๆนะครับ เพราะว่ามันโดนลด damage จากตัวของ passive ด่านด้วยอะไรอย่างเงี้ย จะลำบากนิดนึงนะผม จัดทีมยากนิดหน่อย เพราะว่าตัวธาตุพืช ก็มีน้อยอยู่แล้วพอมาเจอแบบ buff ด่านที่ลด damage ไปอีกก็ลำบากลงนิดนึงเลยถ้าเกิดไม่มีจินโมริอะนะ <coughs> อาจจะใช้เป็น ขี้รัวก็ไหวอยู่ใช้เป็นขี้รัวก็ได้อยู่นะ <coughs> แต่อาจจะจบช้านิดนึงนะอย่างที่บอก ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็ชิวๆได้เลยครับผมอ๋อมันไม่ถึงกับตุยนะแค่โดนแบบเลือดเหลือครึ่งนึงก็แยกร่างมาแล้ว9ร่าง เมื่อก่อนมันจะเป็นเส้นลงมาอย่างเงี้ยซึ่งแบบนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันจะเป็นเส้นลงมาก็น่ารำคาญเหมือนกัน <laughs> อันไหนก็ไม่ดีเลย นี่ครับผมแล้วก็ปล่อยไปครับบอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงเรื่องมอนหลุดนะฮะเพราะว่าวงของจิโมริมันใหญ่แล้วก็วงของโบลี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะ โอเค สบายแล้วครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ร้อยครับผม เลยแค่ตัวเดียวเองเดี๋ยวให้โบลี่ช่วยตีไปก็จบละ ผมว่าอันนี้น่าจะจบไวกว่านะเนี่ย น่าจบไวกว่าคุณใช้คุณมากินะ5 นาที 17 วิโอเคพอๆกันนะผมไม่ ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่าคุณมากิก็ประมาณ5 นาที 10 กว่าวิเหมือนกันก็โอเคแสดงว่าทั้ง2ทีมนี้เวลาเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเนาะ <coughs> โอเคใครจะใช้เป็นมากิก็ได้ถ้าใครมีนะผมแต่เชียร์ว่าใช้ทีมนี้ดีกว่าเพราะว่าโบลี่ทำง่ายกว่าคุณมากิคุณมากิต้อง EVO 2ขั้นนะครับผมโบลี่แค่ขั้นเดียวกับจิมมี่ก็ขั้นเดียวเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม